ไปใส่ไปไทย แม่ไปไทย ไปถ่ายรูป บาทให้แม่ถ่ายรูปน้ำเนี่ยบาท แม่ไปถ่ายรูปฮะ คนไปมีหุ้มมีหุ้มนี่
แต่คุณต้องไปคุณไปแม่ไปฉากนะ
เออ นี่ลายืนอยู่นี่แหละ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่โทรกลับ
หมอนี่แม่กล้องลงมาครับผม
ไทยรัฐบันเทิงมันสิมาขอสัมภาษณ์
อ๋อ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ปะคะ ไทยรัฐบันเทิงจะมาขอสัมภาษณ์
ได้ครับ
เมื่อยบ่เนี่ย ไปแซงย่างเขาแซงย่างปัง จะดีนี่ผู้นาง
นะ ได้ค่ะได้จ้า ได้ค่ะ
เขาได้น้องแล้วเด้
เดี๋ยวมาถามแล้ว
เออ
มาน้ำกัน ไอ้หน่อยมาน้ำกัน
เออ
เดี๋ยวก็มา ใจเย็นๆบอกไป เฮ็ดไปท่านั้น อันนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาได้บ่ได้ตั้งใจเนี่ยแม่ มาเอง หอดยาม
อืมถึงเวลานี้อยู่น้ำกันจะปีแล้ววะ สี่เออ10 กว่าปีพุ่นน่ะ
10 กว่าปี 10 กว่าปี เท้าเดียว แม่หาเงิน หาเงินหาเงินนี่อันนี้มันก็ว่างก็ว่างพอดี ประสงค์ตั้งใจว่างเอาอยู่
บ่ใส่แฮบ่ครับ บ่ใส่แฮ สัมภาษณ์และสัมภาษณ์นางเอกบาทปัทมนันท์เลยครับพี่น้อง โอ้คุณแม่บาทนี่ครับคุณแม่
คุณแม่บัสพ่อบอย เพิ่นมาแล้วล่ะพี่น้องเพิ่นตัวซื่อๆ
คือ ไปรอให้ลูกบ้านเพิ่นแตกตื่น
เอาไว้ตัว เดี๋ยวก็มาค่ะ นี่พาน้องมาหาแม่แอนแล้ว
รู้สึกไงตอนนี้แบบ
รู้สึก
จริงๆบ่ทันดินหรอกเนาะแมันบ่
บอกว่า
สักเดือนเลย
ไป 10 เดือนกว่า ประมาณหกวีค
หกวีค เดือนครึ่งละ
น่าจะหมอบอกว่าถ้าเจ็ด เจ็ด
เอา
แล้วมันก็อันนี้
ป่าหงคืองามแท้
นี่ยังคือแม่ป้าแอนบ่ค่ะเออปฏิเฮียใส่สุดเนาะ คุณป้าคนคือเบิ่งหลายแท้
วันมื้อนี้วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์
มื้อนี้วันเสาร์เพิ่นหยุด ถ้าละคนเฮ็ดงานก็เบิ่งคือเก่า
มันปิดเด้
ไล่ยามใดก็เบิ่งคือเก่าบ่มีแนวเว้าเด้นี่ ไล่ซื่อซ้ำได้ เพิ่นคือมาเลื่อนแท้
อันนี้ให้สิได้ไป
ไหวมาแต่ตีห้า
เพิ่นแต่เพิ่นว่าแล้วเที่ยงนี้
บอก
อันนี้ก็จังสิได้ไปถ่ายอีกบ่ได้บ่
แล้วเที่ยงก็ไปเลย
ยังว่าไป
ครับผมสวัสดีครับครับผมได้ครับ ได้ครับ น้องบาส
ต้องให้น้อง
ครับผม
มเหสีสองคนบ่ มเหสองคนคนหนึ่งไปไหน
น้องบาสกับน้องก้อยครับ
โอ้คนนั้น
แม่นครับ